ประกาศแจ้งข่าวบุญพี่น้องเนาะ ก็มีทั้งดวงตาเนาะก็คือวัดบ้านลุงใหญ่เองนี่แหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้ มีผู้บริจาคซื้อไม้ดูมาลำหนึ่งเนาะพี่น้องเพิ่นซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่เพิ่นก็ยังขาดอยู่ ขาด ที่จำนวนที่ว่าจะจ้างสร้างเฮ็ดโป่งพี่น้องเอ้ยเนาะอันนี้ก็คือดวงตาบ้านลุงใหญ่เองพี่น้องเอ้ยเพิ่นอยากเฮ็ดโป่งเนาะ แต่ยังบ่มีเงินค่าสร้างพี่น้องเอ้ยอะถ้าว่า เอฟ ซี ของเฮาผู้ใหญ่ใจบุญเนาะอยาก สร้างโป่งพี่น้องเอ้ยหรือว่าอยากเฮ็ด บุญเนาะอยู่บ้านลุงใหญ่ก็ติดต่อเข้ามาทางลุงใหญ่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าทางดวงตาเพิ่นก็ขาด เงินหรือว่าขาดบริจาคที่ว่าสิเฮ็ดโป่งอะไรพี่น้องเนาะอันนี้ไม่ดูที่เพิ่นก็มีผู้บริจาคเงินมา แล้วก็เพิ่นก็ได้ซื้อไม้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่ายังขาดค่าสร้างพี่น้องเนาะ ก็ยัง ขาด ค่าสร้างเฮ็ดโป่งพี่น้องเอ้ยอ่าโป่งบ้านลุงใหญ่ ก็ มันแตกพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อยากเฮ็ดใหม่แต่ว่าได้ซื้อไม้มาเป็นที่เรียบร้อยแต่ยังบ่มีค่าสร้างเฮ็ดโป่งพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ะถ้าว่า เอฟ ซี ของเฮา อยากเฮ็ดอยากร่วมทำบุญเนาะกับวัดบ้านของลุงใหญ่ก็ติดต่อมาทางลุงใหญ่พี่น้องเอ้ยทางลุงใหญ่ก็สิเป็นสะพานบุญให้เนาะ อ่า วันนี้ก็ลุงใหญ่ก็ก้อยค่ำยามแลงลงเลยพี่น้องเนาะ ก็ มาประกาศ ให้ ผู้ใหญ่ใจดีหรือว่าผู้อยากทำบุญพี่น้องเนาะ ก็ทาง ญาตาเพิ่น ก็อยากได้โป่งไม้พี่น้องเอ้ยแต่ว่าซื้อไม้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ยังขาด ค่าสร้างพี่น้องเอ้ยถ้าว่าอยากบริจาคค่าสร้างผู้เล็กๆน้อยๆพี่น้องเนาะก็ติดต่อสอบถามมาทางลุงใหญ่พี่น้องเอ้ย ทางลุงใหญ่ก็สิเป็นยินดีเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเอ้ยนะ กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะบ่ว่าภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศก็ดีพี่น้องเอ้ยมาพบมาพ้อกับลุงใหญ่เนาะอ่ะมาพบมาพ้อกันอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ลุงใหญ่ก็บ่ได้ออกไปทางนอกพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าขอโทษขออภัยนำพี่น้อง ก็มี อาการกับปรับเปลี่ยนพี่น้องเอ้ยลุงใหญ่ก็เลย เป็นไข้เนาะ ปวดหัวพี่น้องเอ้ยได้พักอีกมื้อหนึ่ง กาเป็นนี่กามื้อที่สองแล้วพี่น้องเอ้ยลุงใหญ่ก็บ่สบายเนาะพี่น้อง อ่าขอโทษขออภัยนำพี่น้องบ่ได้ออกไปข้างนอก มื้อนี้ก็ยังเป็นสลึมสลืออยู่พี่น้องเอ้ยยังบ่ได้ออกไปไสก็เลยขออนุญาต ปาดคำลงมาทางวัด เนาะ ถ่ายบรรยากาศวัดบ้านของลุงใหญ่นี่แหละเพื่อว่าอยากมีคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้รับเบิ่งรับชมกันแน่พี่น้องเนาะอ่า เป็นกำลังใจให้ลุงใหญ่แน่พี่น้องเบิ่งไปเนาะอันนี้บริเวณวัดของบ้านลุงใหญ่เองพี่น้องเอ้ย โดย ก็เป็นบรรยากาศก็เย็นๆหนาวๆพี่น้องเอ้ยตอนเช้านี่ลม ลมแห้งหลายหนึ่ง เนาะ หนาว ปรับหนาวปรับร้อนอยู่พี่น้องเอ้ย มานี่ก็เช่นกันพี่น้องเอ้ยเนาะวันนี้กัน <coughs> ลมหนาว ลุงใหญ่ก็ยังเป็นสลือสลืมอยู่พี่น้องยังปวดหัวอยู่อ่ะยังบ่ได้ออกไปไสก็เลย ลงมาถ่ายแถววัดบ้านลุงใหญ่ให้ พ่อแม่พี่น้องได้รับเบิ่งรับชมกันไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ โดย ขอขอบมกขอบใจพี่น้องเลยที่เข้ามารับเบิ่งรับชม หรือว่ามาเป็นกำลังใจให้ลุงใหญ่อยู่เนาะ อ่ะก็ขอขอบมกขอบใจอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ทั้งเฮือนลุงใหญ่เองพี่น้องเอ้ยเนาะทั้ง ก็ ทั้งแม่บ้านเพิ่นก็ได้ ซื้อดินเข้ามา ซื้อดินเข้ามาถมพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮือนลุงใหญ่ก็ยังเฮ็ดบ่แล้วเนาะอ่า อันนี้ก็ซื้อ ดินเข้ามาสามรถพี่น้องเอ้ย จะเข้ามาถมทั้งเฮือนเพราะว่าเฮือนลุงใหญ่ก็ยังบ่แล้วเนาะก็เลย พากันอยู่ไปก่อนอันนี้ก็คือแถวนอกเนาะ ก็ทางในพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันก็ยังบ่แล้ว ก็อยู่ไปกันก็เลย ซื้อดินเข้ามาถมเนาะ นี่ก็คือทางในพี่น้องเอ้ยนะ มืดครับ <laughs> นี่ อาถมพี่น้องเอ้ยว่าเฮ็ด หาเงินนำบ่ทันเนาะบ่มีเงินก็เลยเฮ็ดไปแต่ละปีพี่น้องก็อยู่ไปก่อน อยู่ไปแล้วปีนี้ก็ได้เอาขี้ดินเข้ามาถม ถมแล้วก็สิได้เทพื้น พี่น้องเอ้ย เฮ็ดไปแต่ละปีบ่ทันได้โบกทันได้ นั่นซ้ำ อ่ะ ก็เฮ็ดเองเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ หมู่บ้านลุงใหญ่ก็ได้ เอาดินเข้ามาถม ก็เลยเป็นไข้ก่อนพี่น้องปวดหัว ก็เลยยังบ่ได้ไปใส่เนาะ อ่ะขอโทษนำพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของเฮาเนาะที่เป็นกำลังใจให้ลุงใหญ่อยู่ ถ้าเบิ่งถ้าชม ก็เป็นกำลังใจให้ก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเลยยังบ่ได้ออกไปทางใด มื้อนี้เนาะ ก็ สิเอาดินเข้าไปถมเฮือนให้มันแล้วก่อนพี่น้องเอ้ยจั่งสิได้ออกไปเนาะ โดยเฮือนก็ ยังบ่แล้ว ปีเฮ็ดปีละเล็กปีละน้อยพี่น้องเอ้ย ปีหนึ่งได้แนวหนึ่งปีหนึ่งได้แนวหนึ่ง อยากได้เทื่อเดียวก็บ่ได้เนาะเพราะว่าเราก็บ่มี เงินนั่นแหละพี่น้องเอ้ยหานำบ่ท่วงบ่ทันเนาะ หนึ่งมาก็หาเงินให้ลูกเรียนอีก ปีนี้ก็เลยพอได้แต่ถมดินเมียนก่อน เนาะเอาดินเข้าไปถมก่อนปีนี้ เลยบ่สำบายพี่น้องเอ้ยออกมา ถ่ายคลิปนำเฮือนนำซานไปก่อนเนาะให้พ่อแม่พี่น้องได้รับเบิ่งรับชมกันพี่น้องเอ้ยเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงใหญ่แน่ อ่าถ้ามื้อใดเฮาได้ออก ก็สิ แจ้งอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ อ่าอย่าลืมติดตามช่องลุงใหญ่แน่เด้อพี่น้องเด้อเนาะเป็นกำลังใจให้ลุงใหญ่แน่ โดยขอบอกขอบใจอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ย อ่าเป็นจังใดเนาะทางพ่อแม่พี่น้อง หรือว่าภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศหรือว่าประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะเป็นจังใดอากาศ หนาวแล้วบ่ ลมหนาวแล้วบ่ดูแลสุขภาพให้ดีเด้อพี่น้องเด้อมันก็อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะ เอาดินเข้าเต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเนาะ เอากาเตรียมที่จะมาดิน มาดินแล้วเราก็สิได้เทพื้นพี่น้องเอ้ยนี่ติดกับห้องน้ำเนาะเรือนลุงใหญ่ นี่ก็ห้องน้ำ นี่ก็ มืดพี่น้องเอ้ย เนาะ ก็อยากต่ำแน่พี่น้องเอ้ยเฮือนลุงใหญ่ก็อยากต่ำแน่เพราะว่าตอนนั้นเราเฮ็ดมันก็อยู่รูป พอดีมันเอาดินมาถมขึ้นอีกพี่น้องเอ้ย เนาะ เฮือนยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าก็บ่ได้ออกไปทางนอกสองวันแหละพี่น้องเอ้ย ก็ได้ คาถมดินเฮ็ดเฮือน เฮ็ดเองพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ บ่สำบายแน่พี่น้องเอ้ยลุงใหญ่ก็บ่สำบายแน่ฮะ ดูแลสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อเนาะอากาศเปลี่ยนแปลงพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้ก็ลม ห่วยๆแล้วพี่น้องเอ้ยลมหนาว ก็บรรยากาศก็หนาวๆร้อนๆแน่ก็ดูแลสุขภาพนำพี่น้องเอ้ย ดินสองวันแล้วพี่น้องเนาะยังเข้าบ่เบิดอยู่ อ่า <coughs> ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ก็มีแต่ ป้าใหญ่เพิ่นขนเข้าผู้เดียวเนาะมื้อนี้ป้าใหญ่เพิ่นก็ยังบ่อยู่พี่น้องเอ้ยเพิ่นไปธุระเพิ่น ลุงใหญ่ก็เลยเฮ็ด ก่อนเฮ็ดผู้เดียวก่อน ก็บ่ค่อยสบายแน่มื้อนี้ก็นะ อ่ะเป็นกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อเบิดจุผู้จุคนเนาะ ดูแลสุขภาพกันให้ดีพี่น้องเอ้ย อากาศเปลี่ยนแปลง ร้อนๆหนาวๆอยู่ ดูแลสุขภาพกันให้ดีพี่น้องเอ้ยเนาะ ลุงใหญ่กับพ่อและเป็นหวัดเป็นไอเป็นไข้พี่น้องเอ้ย ก็ได้ไปกวด และ หมอเพิ่นก็ว่าพักผ่อนบ่เพียงพอว่าซั่น ทำได้ออกไปข้างนอกก็ กลัวสิได้เข้ามาพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม อันนี้ลุงใหญ่ก็ยังบ่ได้ออกไปไสพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็มาจับ ถ่ายบรรยากาศเลาะเฮือนของลุงใหญ่เองพี่น้องเอ้ย เนาะพี่น้อง บรรยากาศท้องไร่ท้องนาพี่น้องเอ้ยเนาะ ลมห้วยห้วยอยู่ พี่น้องเอ้ย เอา ใหญ่มันนี่ก็ได้ บ่สบายบ่ได้ออกไปไสพี่น้องเอ้ยก็ได้มาถ่ายบรรยากาศท้องไร่ท้องนาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับเบิ่งรับชมกันเนาะ ในฤดูนี้ก็ฤดูเข้าหน้าแล้งเนี่ยพี่น้องเอ้ย ก็มีลมห่วยๆเนาะ แต่ ก็เปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องเอ้ยเนาะให้พ่อแม่พี่น้องได้รับเบิ่งรับชมกันในครั้งนี้ ว่า เฮาก็บ่ได้ ออกไป งานสัมภาษณ์พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็มีแต่ลุง ใหญ่ อยู่เฮือนมานี่เนาะ ก็เฮ็ด เวียกเฮือนซานก่อนพี่น้องเอ้ยเป็นกำลังใจให้ลุงใหญ่แน่เด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ลุงใหญ่ก็เป็นกำลังใจให้ทาง เอฟ ซี เฮานำ กัน ให้อยู่ดีมีแฮงพี่น้องเนาะดูแลสุขภาพนำ อากาศเปลี่ยนแปลงพี่น้องเอ้ย เจ็บๆเป็นๆอยู่เนาะก็เรื่องของธรรมชาติพี่น้องเอ้ย คนเฮาเนาะ มันนี่อีกก็เส้นกันพี่น้องเอ้ยเนาะลุงใหญ่ ก็ เป็นหวัดแน่พี่น้องเอ้ยขอทานโทษนำ พ่อแม่พี่น้องเนาะ บ่ได้ไปใส่ก็มาจับภาพบรรยากาศท้องไร่ท้องนาและเฮือนลุงใหญ่บริเวณแถววัดแน่เนาะ ท้ายนี้ลุงใหญ่ก็ขออวยชัยให้พรพ่อแม่ เอฟ ซี ของลุงใหญ่เบิดทุกผู้ทุกคนบ่ว่าภายในประเทศหรือว่าประเทศไทย หรือว่าต่างประเทศก็ดีพี่น้องเอ้ยที่เข้ามารับเบิ่งรับชมเนาะ ก็ขอขอบมกขอบใจอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจให้ลุงใหญ่อ่ะสุดท้ายนี้ก็ขอ มกขอบใจและให้โชคให้มานให้ร่ำให้รวยพี่น้องเอ้ยอ่ะขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดีพี่น้อง